And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับมา ช่วงนี้คึกคืนกันหรือเปล่าครับเด็กผีเฮ้ยพี่แพ็คปัจจุบันมันมีทั้ง3ทีมบาร์เซโลนาก็มีใช่ไหมแล้วก็ใครวะอีกตัว
Let's go.
<laughs> ลืมเฉยเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งใครวะเดี๋ยวพอ reset วันปุ๊บนี่ลืมเฉยเลยนะนี่เชลซี <laughs> เชลซีก็มีเนี่ยลิสเตมแต่เชลซีกับแมนยูนี่มาคู่กันนะมาบ่อยนะครับผมเชลซีนี่การ์ดเขียว5สัปดาห์ติดนะครับผมแล้วมี Show Time ลิสเจมมาด้วยนะครับผมบาร์เซโลนาฟิงเกียร์เดยองนะครับผมก็มีคนถามอยู่เหมือนกันนะว่าตัวนี้เนี่ยเอามาเป็นตัวหลักได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าชอบก็กลางรับสายออเชสเตอร์นะครับผมตัวนี้น่าสนใจหรือเปล่านะครับจริงๆผมเคยเล่นร่าง Big Time เนาะ Big Time เก่าเลยนะครับผม Big Time ที่เป็นลายเซ็นนะโอ้อันนั้นแน่นดีนะที่เคยเล่นนะครับเอามาเล่นเป็นเซนเตอร์ก็ได้นะครับแต่ว่าพอการเวลาผ่านไปปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เรามีตัวเลือกเยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็ถึงแม้ความรู้สึกจะดีแค่ไหนแต่บางทีเราเข้าไปดู stat ปุ๊บเนี่ยเราก็อยากได้ตัวใหม่มาใส่ทีมอยู่ดีถูกป่ะอันนี้เป็นสัจธรรมเลยนะครับผมแต่ทว่าคลิปนี้นะครับแฟนทีมอื่นอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเลยนะครับผมภารกิจจากคุณวันชัยนี่เป็นอีกหนึ่งเด็กผีที่มีตัวแมนยูโคตรเยอะนะครับเดี๋ยวมีโอกาสผมจะรีวิว ID อีกรอบหนึ่งนะสำหรับ ID นี้นะครับเดี๋ยว <laughs> ดูว่าจะมีตัว Epic Man U เนี่ยครบหรือเปล่าเหมือนกับ ID ที่แล้วก่อนหน้านี้ของคุณโดมนะครับเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่จริงก็มีบาซ่าด้วยมีมิลานมีมาดริดนะครับเดี๋ยวขอดูตัวแมนยูแบบคร่าวๆนิดนึงนะยังไม่ได้เชิงรีวิวนะครับเดี๋ยวรีวิวต้องรีวิวละเอียดนะครับที่สำคัญผมเห็นมี Legendary ด้วยนะครับนี่เป็น ID ยุคคลาสสิกด้วยนะครับผมมีทั้งตัวเก่าตัวใหม่นี่โอ้โห Epic Highlight Full Team แพ็ค Full Team นะครับการ์ดโคงการ์ดเขียว big ทง Big Time และที่สำคัญสะดุดตาที่ Legendary นี่แหละนี่แก๊ง Legendary ของแมนยู มีคนเก็บแบบนี้ด้วยแต่มันมีไฮไลท์นะอันนี้คือไฮไลท์นะดูคล้ายๆ Legendary นะครับแต่มันคือไฮไลท์แล้วเนี่ยอย่างลุคชออะไรเงี้ยไฮไลท์นะเนี่ยพื้นหลังสีแดงกับพื้นหลังสีชมพูคล้ายๆกันนะมี Legendary พวกโรนลโดพวกนี้นะครับแอนดี้โคอะไรพวกนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวว่ากัน ID นี้นะครับผมก็เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวรีวิวแยกอีกทีนึงนะครับผมแต่คลิปนี้ภารกิจหลักๆแน่นอนเนื่องจากเด็กผีทำ full แบบนี้นะครับผมแพ็ค Show Time skill ใหม่ Attack Trigger นะครับผมตัวกระตุ้นเกมรุกนะครับเดี๋ยวเราจัดบูโน่ เฟร์นันเดสเป้าหมายคือตัวเดียวฮะกัปตันบูโน่กัปตันหนวดนะครับผมเดี๋ยวดูว่าจะไปจบที่เท่าไหร่นะครับเปิดหัวไปแล้ว100ทองที่ทรงคุณค่ายังไม่ได้อะไรนะครับเดี๋ยวเราไปต่อดูสิว่าบูโน่จะมาตอนไหนเอาให้ได้ครับผมไป อย่าไปลึกอย่าไปไกลอย่าไปเกลือนะครับขอมาตัวแรกเลยทีแรกเลยยิ่งดีนะครับกัปตันบูโน่1 2 3มาเลย ทีแรกแตกเลยได้นะเว้ย R R W ยืน9เสื้อน้ำเงินลิเจมป่ะไม่ใช่แล้ว ยืน9แล้วไม่ใช่แล้วโห นีโน่ครับผม แต่เมื่อกี้เห็น full บาซ่าด้วยนะถ้าเกิดได้ฟิงกี้เดยองมาก็เอามาใส่ full บาซ่าใช่ป่ะส่วนเชลซีเนี่ยผมเพิ่งปั้น ID โซล่าไว้นะครับผมเดี๋ยวไปตามล่าการ์ดเขียวไปโดเนโต้ใช่ป่ะเนี่ยแล้วก็ซาร่าเอ้ย <laughs> ซาร่าก็มีลิเวอร์พูลด้วยนะครับเอาเปิดไปแล้วเปิดเขียวไปแล้วนะครับ เปิดเขียวไปแล้วครบ steam เลยนะครับก็คือฟรี1แล้วก็300ทองนะครับผม ไม่รู้ว่าเป้าหมายคือใครนะไปจุ่มที่2ครับขอบูโน่ตัวเดียวจบรู้เรื่องกลับบ้านอาบน้ำนอนตีพุงแยกย้ายนะครับขอให้ได้ขอให้โดนบูโน่แฟนันส์บูโน่แฟนันเดสบูโน่แฟนันส์มาครับมาครับมาครับ hole player ร่างนี้แหละสไตล์นี้แหละที่โคตรชอบมาบูโน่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 มามามา come on ตื่นเต้นอะไรขนาดนี้ฮึบ CMF เรียบร้อยแล้วว่ะ พี่เปิดปกติได้ไหมไม่ต้องแหกปากแหกคอได้ไหม <laughs> นี่ปกติแล้ว <laughs> เนี่ยปกติแล้วนะครับ ถ้าเปิดปกติแบบ ไม่ต้องมีอารมณ์อะไรไม่ต้องมีอารมณ์ก็นอนเปิดคุมโปงเปิดแอร์ช่ำๆนอนดูหนังเปิดซีรีส์เปิด เฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยเปิดอยู่คนเดียวอย่างนั้นทำได้ครับอันนั้นคือธรรมชาติของทุกคนก็ทำได้นะครับเวลาผมเปิดคนเดียวผมไม่ได้อัดคลิปผมก็ไม่ได้มาแหกปากงี้นะ <laughs> ใครจะมานั่งแหกปากพูดคนเดียวแต่ตอนนี้ผมไม่ได้พูดคนเดียวเพราะมีหลายคนกำลังดูอยู่ถูกป่ะผมรู้ว่าเดี๋ยวมีคอมเมนต์ เนี่ยเห็นป่ะ พูดไปเรื่อยฮะตอนนี้ยังไม่ออกครับผมขอตัวเดียวนะครับบูโน่แฟนนส์เวลาตั้งเป้าหมายตัวแรกตัวเดียวแบบนี้ในตู้เนี่ยรู้สึกมันค่อนข้างกลัวว่ามันจะไปตัวออกตัวสุดท้ายนะครับผมอย่าได้กลัวพี่อย่าได้กลัวมันคือกาชาใช่ครับใช่ครับแต่กลัวไงยังไงก็กลัวอยู่ดีนะครับกลัวว่าจะไม่มาตัวแรกแต่ถ้ามาตัวแรกจบก็ปิ้งเลยนะครับผมมีหลายครั้งที่ผมทำได้แบบนี้นะครับผมมาตัวแรกครับบูโน่ ฮึบ เฮ้ย3 รอบแล้วนะ3 รอบแล้วนะยังไม่มา เฮ้ย skill นี้แพ็คนี้เล่นแล้วเป็นยังไงกันบ้างในความรู้สึกถ้าอันนี้เอาแบบพูดแบบตอนยังไม่ได้รีวิวนะก็คิดว่ามันก็รีวิวยากเหมือนกันถ้ารีวิว skill นะแบบนักเตะตัวที่มี skill ครองบอลอยู่แล้วตัวอื่นจะมีค่าเกมรุกที่เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยมันดูยังไงมันวัดยังไงยากอะครับเกมรุกที่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะแต่ว่าเราก็ต้องเชื่อตามคำอธิบายเนาะแต่เชื่อมากเชื่อน้อยก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วนะ มาหน่อยฮะเดี๋ยวรีวิวให้รับชมกันนะอย่างน้อยสักตัวหนึ่งในแพ็คนี้นะครับผมเนาะจะเป็นบูโน่จะเป็นลิสเจมจะเป็นฟิงกี้เดยองก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับคอมเมนต์พูดกันไว้ได้นะครับเดี๋ยวดูว่าอยากดูตัวไหนมากที่สุดนะครับส่วนรีวิวคลิปแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นเนมาก่อนนะขออนุญาตทำเนมาก่อนนะครับเนมาบิสเคอร์เลอร์ร่างนี้นะครับผมเนาะอ่ะมาครับไปต่อผ่านไปแล้ว3 รอบ 3 จุ่มครับยังไม่เห็นหัวกัปตันบูโน่ของเรา และผองเพื่อนลิสเจมและเฟงกี้เดยองนะครับอดีตเฟงกี้เดยองก็เป็นอดีตนักเตะที่แมนยูจะเอามาร่วมทีมสมัยเทนฮากจีบแล้วจีบอีกแต่ก็ไม่มานะครับผม <laughs> ไม่เกี่ยวกันจะโยงเข้ามาเรื่อยจะโยงเข้าแมนยูไม่เรื่อยมาครับขอบรูโน่นะครับขอบรูโน่ตัวเดียวนะครับจบตัวเดียวจบรู้เรื่องนะครับขอตัวนี้แหละตัวเดียวนะอย่าไปไกลกว่านี้เลยตอนนี้กำลังดีกันแล้วนี่กำลังดีนะครับ ขอละ ฮึบ โอ้โห โอ้โห ใจคอไม่ดีแล้วอ่ะ ใจคอไม่ดีหน้าเหมือนมาติดเลย ใจคอไม่ดีแล้วว่า4จุ่ม4จุ่มยังไม่มา แต่ถ้าประมาณนี้4จุ่มยังไม่มาถ้าจุ่มที่5เป็นบูโน่มาก็คือโอเคนะยังโอเคนะครับกลัวว่าจุ่มที่5มีตัวแตกมาแต่ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการไม่ใช่บูโน่ปุ๊บนี่เราก็ต้องไปต่อแต่ถ้าบูโน่มาเมื่อไหร่คือเอาตัวเดียวจบนะครับอันนั้นคือก็ดีนะฮะก็ดีแบบขอให้เป็นตัวแรกอ่ะจะแบบอยู่กลางๆแพ็คหรือว่ายังไงก็ขอให้เป็นตัวแรกอ่ะอย่าเป็นตัวท้ายนะครับอย่าเป็นตัวท้ายเลยนะฮะโอ้ดูจากแนวโน้มของทุกๆคนที่เปิดในกลุ่มแล้วเนี่ยผมกลัวเหมือนกันนะครับว่าคนที่อยากได้ตัวที่ต้องการเนี่ยจะไปตัวท้ายไงเรื่องของเรื่องคือแบบนั้นนะครับผมเข้าไปดูบูโน่ hole player เข้าไปดูนิดนึงนะครับผมอ่าน skill นิดนึงปึ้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 งนี่ skill พิเศษใหม่ Attack Trigger นะครับ Inches control of the ball ประมาณนี้นะครับอ่านเรียบร้อยแล้วทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้วเปิดใจให้กว้างหลับตานึกถึงหน้าบูโน่กำลังหงุดหงิดนะครับบ่นกรรมการบ่นเพื่อนร่วมทีมอยู่นะครับเปี้ยง แล้วก็ลืมตาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าว โอ้โห เฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะ มาเฉย โอ้โหหล่อๆแคปภาพไม่ทัน โอ้นี่แหละขอให้มาตัวแรกนี่แหละนะครับจะมาจุ่มที่4จุ่มที่5จุ่มที่6จุ่มที่7แต่มาจุ่มที่5ครับผมกำลังสวยๆเลยจ้า ไม่มากไม่น้อยไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่ใช่ตัวที่2ไม่ใช่ตัวที่3นั่นแหละสิ่งที่ภูมิใจนะจ๊ะเมื่อกี้มันแวบๆมันขึ้นว่าไปอยู่ในคลังสำรองแสดงว่าคลังเต็มนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์คลังนิดนึงนะครับขอเคลียร์เอาตัว standard มาใส่ในนี้พอปึ๊ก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 ปักปุ๊บปักปุ๊บโททะทิ เอาแค่นี้พออย่าไปขายผิดขายบูโน่นะไม่ ทุกวันนี้มันล็อกให้อัตโนมัตินะครับถ้าเป็นการ์ดพิเศษนะมันจะล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวไปกดขายทิ้งนะครับเว้นแต่คุณจะไปปลดล็อกมันนะครับผมเปี้ยงโอเค ใส่ทีมดูซิว่าจะเป็นเช่นไร โอ้โหเนี่ยมีช่องรออยู่แล้วครับเปี้ยงเข้าไป อาหา มีวาลาล่างแมนยูล่างนี้ด้วย อ่ะเดี๋ยวเรารีวิวกันเต็มๆนะสำหรับ ID นี้นะครับผมเพราะว่าดูเหมือนอาจจะยังไม่ได้จัดทีมแบบเป็นการ์ดแมนยู 100% นะครับแต่จริงๆเมื่อกี้มีการ์ดแมนยูเยอะมากนะครับผมนี่เดี๋ยวลองขออนุญาตลองสุ่ม booster เม็ดหนึ่งนะขอลองสุ่มเม็ดหนึ่ง เม็ดเดียวเม็ดเดียวขอเม็ดหนึ่ง ball carrying นะครับผมปึ๊บเข้าไป105 106นะสำหรับบรูโน่นะครับขอดูค่าพลังแบบ auto นิดนึงนะปึ้งปึ้งเปี้ยง passing 93 92นะครับครองบอลดีลูกโค้งพอได้นะฮะเอ้ยแต่ speed ช้าไปหน่อยป่ะวะ เฮ้ย hole player speed ต้องเพิ่มป่ะวะเดี๋ยวปรับใหม่แต่ถ้าเพิ่มปุ๊บเนี่ย kicking power เตะแรงก็เพิ่มนะครับเราอาจจะต้องไปลด dribbling ไหมนะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งถ้าจะต้องรีวิวบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับอ้าวเฮ้ยเท้าซ้าย very high ด้วยว่ะเท้าซ้าย very high แจ่มดีวะแบบนี้ skill พิเศษ2 skill นะครับก็อย่างที่บอกไป Attack Trigger นะครับผมกับอีก1 skill ก็คือ Low Skimmer นะครับอ่ะโอเคสำหรับบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับส่วนแพ็คนี้อยากให้รีวิวตัวไหนนะครับอาจจะต้องเลือกนิดนึงนะครับผมอาจจะรีวิวไม่ครบแล้วนะสำหรับแพ็คนี้นะครับเนี่ยนะครับเนาะก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมอยากเห็นบรูโน่อยากเห็นเฟกกี้ดิยองอยากเห็นลิสเจมนะครับคอมเมนต์ดูได้เลยนะครับผมส่วนแพ็คของเนมาต้องขออนุญาตทำก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะอันนี้บอกไว้เลยนะครับว่าเดี๋ยวขอทำเนมาก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นตัวฟรีที่หลายคนจับจ้องมากๆนะครับเดี๋ยวจะมีคนมาแซวว่าถ้าเป็นตัวแมนยูรีวิวรีวิวรีวิวเนี่ยผมก็เหมือนกับเกมนะครับผมก็เหมือนกับเกมนะฮะคือเกมก็ต้องทำการตลาดเนาะว่าเอาแพ็คไหนมาแล้วคนจะเปิดได้เยอะนะครับผมก็เหมือนกันผมก็ต้องทำตามคนที่อยากดูเยอะๆถูกป่ะเหมือนกันครับมันไม่ได้อยู่กับว่าเชียร์ทีมไหนทีมไหนนะครับอยู่กับที่ว่าทำทันหรือไม่แล้วก็คนอยากดูตัวไหนมากที่สุดแพ็คไหนมากที่สุดแค่นั้นเองครับผมเนาะโอเคครับประมาณนี้ฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโอ้โหนี่เหลือ38ตัว
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm